CPU
ครับผม
ของผม Apple A18
ของผม Apple A15 Bionic
แต่ว่าของคุณเนี่ยไม่มี Apple Intelligence
ของคุณมีก็ใช้ไม่ได้
ทำไม
เอ้าลองรับภาษาไทยยัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็มา
ใช้ได้ยัง แล้วใช้ได้ยังตอนนี้เนี่ย
ก็ยังแหละแต่ว่าภาษาอังกฤษผมก็เก่งเฮ้ยแต่ว่าแรม ROM ผมให้มาเยอะกว่าคุณแรมผมเนี่ยให้มา8 Storage ผมเนี่ยเริ่มต้นที่ 128 อัพขึ้นมาเป็น
ครับผม
256 ได้เพิ่มเงินนิดเดียว
ครับผม
ของคุณเนี่ยแรมคุณแค่6กิก
ใช่
เออคุณทำอะไรได้6กิกอ่ะคุณยอมเปล่าคุณยอมเปล่า
แรมน้อยกว่าว่ะผมยอม
CPU ผมแรงกว่า
CPU แรงกว่าแต่ว่าโดนตัดคอแรงไม่ใช่หรอ
ก็นิดหน่อย
ก็นิดหน่อยโอ้โห
แค่ว่า AnTuTu run แล้วเท่ากันเฉยๆ
เออใช่แต่ของผมเนี่ยไม่ต้องตัดอะไรเลยแรงแล้วอ๋อแล้วเกมทุกวันนี้สำหรับ
เอ อ
iPhone นะครับผมบอกเลยว่ารองรับ120กันหมดแล้ว
ไม่แต่ของผมประหยัดพลังงานไม่ร้อนด้วยเพราะเป็นชิป3นาโนเมตรแล้วของคุณยัง5นาโนเมตรอยู่เลย
แล้วยังไงผมมีพัดลมนี่ผมมีตังส่วนต่างไปซื้อพัดลมมาแปะนี่ให้มันเย็นเนี่ย
เออว่ะจริงด้วยว่ะพัดลมอะไรพัดลมอะไรลูกค้าเรา
จริง พัดลมฮาตาริ
<laughs>
ไม่
พัดลมลูกค้าตั้งเยอะตั้งแยะ
เราต้องหวานที่ยังไม่เข้าก่อน
อ๋ออาตอนนี้เข้าได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับกูไม่รู้ลูกค้าจะเข้าต่อหรือจะยังไงดีตอนนี้
เออ